มีครั้งหนึ่งที่แบบ
อืม
กินจนเกือบตายอ่ะ
โอ้ย
เรื่องไงวะพี่เป็นมันโหดไปว่ะ
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นไม่ได้กินมันไม่ได้โหดบ่อยๆแต่ว่ามันเหมือนแบบ feel เราอยากจะลองดูว่าเราจะทำได้แค่ไหนไงแล้วมันเกินเขาเรียกว่ามันเกิน limit ตัวเอง
เออ เกิน limit ตอนนั้นกินอะไร
มันเป็นราเมง
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัคร Monomax คุ้มที่สุด
นานมากแล้วตอนนั้นราเมงชามหนึ่งตกประมาณสองจุดห้ากิโล
โอ้โห
เส้นแม่งล้นชาพูแบบเราเคยเห็นแล้วที่มันลอยมาเต็มชามอะแม่งอย่างนั้นเลย
อ่า
อันนั้นคือถ่ายรายการ
อันนั้นคือถ่ายรายการ
เคยเห็น
วันนั้นน่ะคือถ่ายสามเทป
อุ้ยอุ้ยตกใจ
อ๋อ
ใครจะไปรู้ล่ะ
อุ้ย
เมื่อกี้มันแยกเขี้ยวใส่ ใครจะไปรู้อยู่ตรงนี้อ่ะ
พอกินเสร็จโอ้เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยพี่
ก็ทุกครั้งอ่ะที่เวลาสัมภาษณ์อ่ะพวกพี่ชอบเดินขึ้นแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็คุยไปเรื่อย
ใช่
มันจะถึงเร็ว
เหมือนเทปแรกเหมือน
มันจะทำให้ลืมความเหนื่อยเหรอ
เหมือนเหมือนวันแรกอ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยขั้นพี่ก็คุยอย่างเงี้ย
ถูกต้อง มันจะถึงเร็ว อ๋อแล้วก็เลยแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยไหม
ไม่เข้าเรานั่งพักสักเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงกว่าจะขับรถกลับบ้านได้อ่ะโอ้โหจำได้ว่าแบบแม่งเป็น feel ที่แบบ จะตายต้องหายใจทางปากเลย
แล้วถามอีกเรื่องได้ไหมอันนี้ส่วนตัวนิดนึงอยากรู้จริงๆเลยนะ
ได้ ได้ได้ เออ
พี่ขี้วันหนึ่งกี่รอบอะ
ก็ทุกครั้งที่กินอ่ะ
เพราะว่าแบบเพราะว่าพี่ไม่อ้วนด้วยไงแบบตัวก็หุ่นคล้ายๆผมอย่างเงี้ยพอกินมันต้องกินข้าวมันก็ต้องออกอ่ะ
ก็เนี่ยอย่างเราอยู่ด้วยกันเนี่ยบอยสังเกตว่าเวลาพี่กินสักแป๊บนึง
เออ เออ
สักแป๊บเดียวเห็นไหมอิ่ม
หายละ
ปวดท้องละ ปวดท้องละ
อ๋อเหรอ
แต่จากที่สังเกตพี่เป็นคนกินเสร็จปั๊บพี่พี่ขี้เลย
เออ พี่เออพี่จะปวด
พี่ถ่ายเลย
ใช่พี่จะปวดมันเหมือนปวดท้องของเก่าอ่ะ
เออเออเออก็คือเอาออกแหละ
ใช่
เพื่อให้ใส่ของใหม่ได้
โอ้
โอเคถึงแล้วโอ้โหลิงเยอะมาก ลิงเยอะมาก นี่เราขึ้นมากี่ขั้นครับ
อ่าลงไปน้ำใหม่บอย
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัคร Monomax คุ้มที่สุด